สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญนะคะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ วันนี้มาทำบุญที่วัดลาวนะคะวัดอะไรนะ วัดนาวารามนะคะ ที่เมืองออร์แลนโด Sanford นะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำบุญตักบาตรกันอยู่นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้เรามารำนะคะทุกคน
เยอะจะถ่ายรูปเยอะเลยนะ ไม่ยอม
ตอนนี้เรากำลังทำไปตักบาตรกันอยู่นะคะ ดูบรรยากาศตักบาตรนะคะ ทำไมเวียนหัว ฉันน่ะขาสั่นเว้ยฉันมือฉันไปไม่เป็น ฉันมองหน้าแต่ละคนนะมองมาที่เราสั่นหมดเลยไปไม่เป็นเลยเราสั่น
ตะกี้ก็ยังหลงแม่อันทานหมุน ขนาดซ้อม
ค่อยนะลง ค่อยลงประจำค่อยสั่นค่อยมองหน้าคนแล้วค่อยสั่นค่อยหันหน้า มันสั่นนะเธอโอ้ย มาทุกคน ตอนนี้นะคะ ตักบาตรกันอยู่ค่ะ บรรยากาศตักบาตรนะคะ พี่น้องชาวลาว
โอ้ยแต่เล่น
พี่น้องชาวลาวน่ารักมากนะ
ขายแล้วเบิ่ง
อุ้ยดูสิ นี่กำลังตักบาตรกัน พี่นิ่ม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่นิ่มนะคะ พี่นิ่ม มาขายไอ้ก๋วยจั๊บนะคะ
ได้ไหมป้าคุณ นี่ถุงนี้ โนอันที่แช่แล้ว อันนี้ยังไม่แช่เดี๋ยวจะให้แช่
อุ้ยดูบรรยากาศนะคะ เดินลัดตรงนี้ได้ไหมคะ
ก็ไปข้างหลัง
เดินรอบข้างนี้ใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
กระตาก็ได้ใส่พอรถ
ดูทุกคน กำลังตักบาตรกัน บรรยากาศก็ มืดครึ้มนะคะ วันนี้เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ บรรยากาศพี่น้องชาวลาวนะคะ วัดพี่น้องชาวลาวค่ะ อันนี้คือวัดพระคือพระธาตุหลวงนะคะ เป็นประเพณีของพี่น้องชาวลาวนะคะ งานวันพระธาตุหลวงค่ะ ดูป่าไผ่ทุกคนเยอะมาก มาจะพาดู อาจารย์กำลัง ญาติพี่น้องนะคะกำลังไอพี่น้อง กำลัง ตักบาตรกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือพระธาตุหลวงนะคะทุกคน เป็นประเพณีของพี่น้องชาวลาวนะคะ ชาวลาวกับชาวไทยประเพณีก็ไม่แตกต่างกันนะคะ พระอาจารย์ระวังตกนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เอามา ได้ ได้ค่ะ ได้เจ้าค่ะ อ้าว อ้าว แล้วพูดทำไมเจ้าคะ ไออันนั้นคือเจ้าอาวาสวัดนะเจ้าค่ะ เจ้าอาวาสวัดนะคะ มาจะพาทุกคนเดินชม อันนี้คือโบสถ์นะคะ โบสถ์ของพี่น้องชาวลาววัดลาวค่ะทุกคน ฝนตก มืดครึ้มนะคะ โอ้โห
ก็แบบว่าโอ้คนหลงแว่นตาเจ้าว่ะว่าจะไม่เห็น
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ว่าเขาเห็นว่าเจ้า ไปไปไปกับไป
มีลอยกระทงไง
เดี๋ยวถาม
อันนี้คือเวลา
ตอนนี้ข้างหลังกำลังตักบาตรอยู่นะคะ อันนี้คือเทวดานะคะ
สบายดี
สบายดีค่ะ เทวดา
ให้อยู่ดีมีอายุมั่นยืนสุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่านางรำเขาหายกันไปไหนหมด โทษนะคะเห็นนางรำไหม เห็นนางรำกันไหม Where are going in here?
วันถูกนี่
เราจะไปเอาอาหาร จะมีอาหารต้อนรับอยู่ข้างใน กำลังนั่งรับประทานอาหาร นี่กำลังรับประทานอาหารกันที่ไหน
Big iced tea. Thai coffee.
น้องแขกแก้วน้องจับยวนอยู่ไหน
อันนั้น
Coffee.
สองแก้วจ้ะ
เดี๋ยวจะไปดูในครัวนะคะ โทษนะคะ มีก๋วยจั๊บไหมคะ
มีก๋วยจั๊บข้างนอกค่ะ ก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บ
ขนมจีน
ขนมจีน ตอนนี้เรารำเสร็จเราก็จะมารับประทานมาดูอาหาร ขนมจีนลูกตาลใช่ไหมคะ โอ้อยู่ตรงนี้ ไปหยิบได้เลยใช่ไหมคะ อันนี้ อาหารแจกนะคะทุกคน
เขาหยิบไว้เลย
เอา
เขาก็หยิบไว้เลยเพราะถ้าจะมาจะไปจับ
โดย
ชอบมากเลยใส่ถ้วยแบบเนี้ย ชอบมากเลยอ่ะ
ทุกคนเหรออันก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่หนูจะเอาก๋วยจั๊บ
เออก๋วยจับอยู่
ตรงโน้น
ถ้วยนี่
ไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บยวนอ่ะก๋วยจั๊บยวน
โอ้ก๋วยจับยวนไม่ เดี๋ยวไปหา
ไม่เป็นไร ตักเลยใช่ไหมคะตักเลยใช่ไหมคะ
จ้าเพิ่นว่าให้หยิบเอาโลด
จ้าใส่เลยจ้ะ อุ้ยดูหม้อก๋วยเตี๋ยว อุ้ย
ก๋วยจับยวน
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
อันนี้เราจะให้อันนี้เราจะให้
เอาสองอย่างเลย
เอา
จ้าใส่ไปเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูมาเอานะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปพี่ก่อน
สบายดี
อันนี้คือก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บยวนโอ้ยน่าอร่อยมากพี่ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวหนูกลับมานะคะ หนูถือไม่ได้ โอเคพี่เดี๋ยวหนูกลับมาขอบคุณค่ะ โอ้ยใส่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอเค
ไปถวายเพลเพิ่นก่อนเด้อ แล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้ว มาปิดทองลง
นี่ได้แล้วค่ะอ่ะ
แม่แม่ประกาศเพิ่น ผู้ใดอยากลอยกระทงบูชาแห่เพิ่นเพิ่นเงิน
อ้าวอ้าวอ้าว
แม่โทษนะจ้า
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องดื่มก่อน สาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณหลายๆค่ะ คนเรากับงามค่ะ คนพูดก็สวยค่ะ งามค่ะ โอ้ยลืมช้อน
เพราะว่าจะเอาน้ำมาให้สดแต่บ่มีซ้อนสด คนหน้าเนี่ยพี่โตเนี่ย สิงหาประเดิมดีกาเย็นเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อันนี้ไม่เย็นไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้หนาว
หนึ่งสองสามสี่
มันช่วงหน้า
หลังจากครูบาเพิ่นตักอาหารแล้วญาติโยมก็สิสังกินข้าวกินน้ำกันตามปกติเนิ่ม
Thank you ค่ะ
ก็หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วพิธีก็สิได้แห่ปราสาทเพิ่นประมาณ 12 โมงครึ่ง ก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะเราก็ต้องเฮ็ดเวลาให้ไว้แน่ เพราะว่าภาคใต้เทวดามันจะเก็บของบ่จัก เพราะฉะนั้นก็ในช่วงภาคเช้านี่
ท่านี่บ่น้องแขก
พรก็
ท่านี่บ่ท่านี่บ่
อยู่ร่วมบุญนำกันก่อนเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วใส่แห่ปราสาทเพิ่นแห่ต้นเพิงแห่ต้นเงิน ที่เรามีให้ญาติโยมได้บูชานั่นก็
โอ้ยพี่แนมเบิ่งสายตาจ้องพี่หลักสั่น
ซอยซัพพอร์ตวัดก็บูชาต้น
ลังผิดลังถูก
เพื่อเฮาซอยซัพพอร์ตกันเนาะ เพราะว่าวัดก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แต่ว่าที่เขาบริจาคโยมแบบเพียวๆนี่ก็ได้อยู่ แต่อยากเฮ็ดกิจกรรมว่าเฮ็ดจั่งใด
ฮอดพี่แล้วฮอดพี่เอาไปบอกได้กับตา
ได้จากน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมเอง
ตา
ขออนุโมทนาโยมแม่นิ่มสุวรรณเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮ็ด
สองคนน่ะบ่ผิด
ก๋วยจั๊บมาซอยทาน เตือนนิดนึงก็ว่าอยากสิหารายได้ซอยซัพพอร์ตวัด แต่ว่าก็เอาตามที่เพิ่นสะดวก อันนี้ก็เป็นน้ำใจของแม่ เพิ่นก็ฮักแพงนับถือครูบาอาจารย์ นับถือวัด อยากซัพพอร์ตซอยเหลือกัน แล้วก็ญาติโยม
เติมบ่นะมื้อนี้
บ่เติมเนาะ ซิมมาก่อน
ขอโทษขออภัย แต่ว่าทุกคนที่มาร่วมงานในมื้อนี้
แซ่บบ่
น้ำใจที่ท่าน
บ่ต้องเติมเลย
ได้ซัพพอร์ต จะเป็นเครื่อง
เอายื่นมาจักหน่อยซิมกันนะ
มันฮอด
จตุปัจจัย
เครื่องใน
เครื่องไทยทานทั้งหลายแหล่ที่ท่านได้เสียสละมาใส่ลงใส่บาตรนั่นก็เป็นน้ำจิตน้ำใจ
เนื้อมันเปื่อยดีดีนะ
ท่าน อาตมาภาพเองผู้ตั้งนาคณะสงฆ์วัดนวรามและคณะสงฆ์ทุกรูปขออนุโมทนา ในบุญกุศลในเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้เสียสละมา แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องนำเทือมีหมู่ของอาตมาเองเป็น มิสเตอร์ จำชื่อเพิ่นบ่ได้เลยเนี่ย เป็นย่างเอ็กซ์ไซส์พอกันก็ดูกันฮักแพงกันมาคือลูกคือหลานคือลูกคือน้อง แพงกันมาคือกัน เพิ่นเป็น ประเทศ
You like sticky rice?
ตูนิเซียเพิ่นย้ายมาอยู่นี่เพิ่นเฮ็ด
Yeah?
เวียก
Wow, that's good.
มุสตาฟา อิฟรอมไซ
Wonder why.
ชื่อเพิ่นคือหยังนี่เพิ่น ได้ยินแต่เสียงกับมาอยู่ข้างในเพิ่
You like all Thai food?
นไปยืนส่องเบิ่งประตู
You like all Thai? No, not everything spicy.
ไม่เป็นไรให้องค์อื่น กลับ ก่อนอาจารย์เรียก
Papaya salad not spicy, just Thai bit tea.
เพื่อนกลับมาหน่อยคนนี้คนเสื้อเขียว
A little bit tea, that's it. Try it. It's a very nice combination of sticky rice, fried chicken, or
วัด ไปยกสถานมา
sticky rice, fried chicken, and papaya salad.
Come in, you come in.
Yes, that's original. What they call, what we call the at the temple, we call Isan classic. It's like combination.
นี่
Yeah, you try that.
อันนี้ หมู่อาตมาไปย่างเอ็กซ์ไซส์พอกัน โอเคเอาไปเอาไปเลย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 อันนี้
น้องว่า
เล่นไมเฟรนเด้อผู้ใดเห็นก็แท็กทายเสียให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่แม่
น้องว่า พระอาจารย์ไปย่างเจอซุมื้อโสดบ่ว่าซั่น
มิสเตอร์จอยมิสเตอร์ปีเตอร์
ทั้งนี้โสดว่าซั่นบอกน้องว่า
เดือนนี่เป็นหมู่ของอาจารย์หมู่จากวัดเพิ่นมา
ไอ้
พระอาจารย์บอกว่าไปย่างเจอกันทุกมื้อ
จอยตามอาตมาเพิ่นเปลี่ยน ตอนบุญกฐินอาตมาบ่ได้บอก
ถามพระอาจารย์ว่าโสดบ่
เปลี่ยนอาตมา
อาจารย์ไหน
นั่นไง
โอเคแล้วก็
โอ้
โอเคไปพอแล้วเก็บไว้พูดไปดู
บอกโสดไหม
อ๋อ อย่าไปเว้าจังซั้น
อาจารย์เพิ่นกอดกัน
ผิดศีล
ดีแท้
เว้าหยอก
บ่ได้ บ่ได้ เรื่องจั่งซี้บ่ได้ มันบาป บาป เชื่อนี่ ไปบวชชีมาแล้วเด้อ สำลักเลยข้อย
ไม่บาปเนาะ
หมายถึงใคร
อ้าว
ที่แซวแซวพระใช่ไหม
ไม่ใช่
คนที่ยืนข้างพระ
ที่ยืนข้างพระ
อ๋อไม่ใช่พระ
เอ้า จะบอกว่าอาจารย์
No
ก็นึกว่าพระ
พระอาจารย์ไปเดิน
เขาบอกให้ถามพระอาจารย์ว่าโสดไหม
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ถ่ายเบิดแล้ว พี่ไปถ่ายมาเบิดเลย
บ่ได้ใส่แว่นตาอย่าเพิ่งไว้30คนหรอบ่20 20กว่าคน อาโบดำบ่ มันไปติดยามใดน่ะ
นั่นเพิ่นก็ติดนั่น
คนติดลูกพ่อเพิ่นพ่อเพิ่น
เอ้า เพิ่นติดให้เด้อ
<laughs> ผู้ใดในสกุลเจ้าใจ
ในหลวงยา โอ้โห ในหลวงเราเก่าไทย
เอากลับขึ้นไปกันนะ โสดเด้อ
เอาไปเก็บไว้ใส่งาน
ให้เพิ่น บ่เป็นหยัง
บ่เห็นหัวมันบ่เห็น
เนี่ยวันนี้ได้ตักบาตรนะ
อัน
รู้สึก
ไอ้กุ้งนะทักอีก
ดีใจดีใจรู้สึกเบา
เรียกว่า
บ่ได้ใส่พี่เห็นแต่พี่บ่ใครจะไปกล้าเว้ากำลังฟ้อนอยู่
บ่ทักแต่ตอนซ้อมแน่บ่เห็นแต่
รู้สึก เบา
บ่เห็นตอน
ตอนซ้อม
น่ะรู้สึกเบารู้สึกดีใจจริงๆปลาบปลื้มอ่ะ
ซ้อมบ่ได้แต่ว่าไปลำ
ลืมประจำ
ว่าหนูยืนอยู่ไกลไม่เห็น
บอกแต่บ่ตุ้มหูบ่ได้บ่มาซิเอ้าแม่นติ ก็เลยไปถามอันกุ้งกุ้งยังตุ้มหูจะพูด
อืม
บ่เป็นหยังดอกงามอยู่
งามอยู่นะ
งาม
ใส่ตุ้มหูสิงามลืม
คนงาม เขาบ่เบิ่งโหเขาเบิ่ง
บ่ใส่ตะมูกับงามพี่แขก
คน
คนมันงามคนงามใส่จังใด
งาม
อย่าเว้าดูแฮงมักย่องอยู่เด้อ
ก็งาม <laughs> พี่มอนพี่มอนดึงพี่แขกลงมานะจับเราไว้เด้อ
เขายืน เขายืนอยู่ซื่อๆก็บ่นะเขาต้องเอาได้ซ้อมเดินขึ้นอีก
โอ้ยเนาะ ซ้อมเดียวซ้อมอีก เมื่อคืน อยากจะเขมมั่งอยากตัวเอง ไปเอาตะขอใส่นอนเที่ยงนอนกับเที่ยงคืน
ผมก็เลย
กระโปรงก็รถมาลืม
พอนั่งแล้วมันโกงถึงมา
ตอนจะออกจากบ้านเนี่ย
อันนี้มันโกงถึงมา
ใช่
บ่จ้าจ้าฝนตกย่อยย่องๆ
ตอนรับนึกว่ามันตกใจ เจ้า
การหัวเราะเด้อหัวเราะความได้รับผิดหัวเราะ
ไป
พี่นี่พุ่น
พี่แขกนี่แหละรับ
ผู้ใด
พี่แขกก็มีจังหวะคิดอยู่
ผิดก็ยังบ่ผิดหลายเท่าพี่เลย
Time to come practice with us. Like when yeah, in general, Sunday, Saturday,
อาจารย์เขาก็นั่งมุนอ้อม
only Saturday, not Sunday.
คนที่สุดแล้ว